ກາບສະບາຍດີ ແລະກໍສະຫວັດດີທຸກຄົນທີ່ກຳລັງຕິດຕາມຮັບຊົມ ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງ amapkp channel ເນາະ. วันนี้อยู่กับพวกเรา khamvanh แล้วก็ abกำพร้าลาหูเนาะ
ແມ່ນລະ.
ແມ່ນບໍ່? ຄືວັນນີ້ເຮົາມາຫຼິ້ນຫາເນາະ ມາແວະຫາເນາະ ຄືພໍດີ <coughs> ช่วงนี้ผมนะกำลังแปลงบ้านเนาะ ບ້ານທີ່ຄອບຄົວເຮົາຊິຢູ່ເນາະ ເຮົາກຳລັງບົກຊີມັງເນາະ ແລ້ວກໍພໍດີມາຊື້ຊີມັງຢູ່ໃນອຳເພີເມືອງເນາະ ກໍເລີຍແວະມາຮ້ານຂອງອັນນັ້ນເນາະ
AB ກຳພ້າ
AB ກຳພ້າລາຫູເນາະ ກໍເລີຍຊິຕຳໝາກຫຸ່ງນີ້ເນາະ ບັກຫຸ່ງນີ້ເນາະ.
ຊິພາຕຳບັກຫຸ່ງໃຫ້ກິນ.
ຊິຕຳບັກຫຸ່ງນີ້ກິນ ແລ້ວຄ່ອຍກັບໄປເນາະ. ໂອເຄ ຕອນນີ້ເຮົາຊິໄປຕຳໝາກຫຸ່ງກ່ອນເນາະ. ນີ້ ຕອນນີ້ກໍຊິໃຫ້ອ້າຍອັນ AB ກຳພ້າລາຫູຫັ້ນຕຳເນາະ.
ຕຳເດີ. ເອົາ ເມນູເຮົາມີກໍຄືນີ້ແຫຼະ ຜັກທຽມ ຜັກມະຫຍັງແດ່ພີ່ນ້ອງ. ໃສ່ໝາກເຜັດໃສ່ ມັກໜ້ອຍໃສ່ໜ້ອຍ ມັກຫຼາຍໃສ່ຫຼາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ນີ້
ຜູ້ໃດເຂົ້າມາແລ້ວຝາກເຂົ້າໄປເບິ່ງຊ່ອງຢູທູບ AB ກຳພ້າລາຫູເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ແປ້ງນົວໃສ່ ກະປິໃສ່. ໂອ້ ລືມເອົາປາແດກມາ ດຽວໄປເອົາປາແດກກັນເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ຕຳປາແດກຈັກໜ້ອຍຄ່ອຍໃສ່ກໍໄດ້. ໂອເຄພີ່ນ້ອງ ມື້ກີ້ນີ້ເຮົາລືມເອົາໝາກນາວເນາະ ທ່ານຜູ້ຊົມເນາະ. ເອົາໝາກນາວໃສ່ບໍ່ເນາະ ໝາກນາວນີ້ ໝາກນາວບ້ານນອກ ປູກເອົາໂດຍທຳມະຊາດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເອົາມາແຕ່ຢູ່ປ່າພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນ້ຳຕານໃສ່ພີ່ນ້ອງ ນ້ຳຕານໃສ່ເນາະ ໃສ່ ມັນຈັ່ງແຊບ ໃສ່ຫຼາຍແຊບຫຼາຍ ໃສ່ໜ້ອຍແຊບໜ້ອຍພີ່ນ້ອງ. ປາແດກມາແຕ່ປະເທດອາລາສກາເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ນີ້ປາແດກເຂົາເຮັດມາໂດຍເນື້ອປາທູພີ່ນ້ອງ ປາທູມາແຕ່ປະເທດອາລາສກາແທ້ໆພີ່ນ້ອງ. ໃສ່ໝົດເລີຍ. ນ້ຳປາໃສ່ ເກືອບໍ່ໃສ່ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເຮົາໃສ່ແຕ່ນ້ຳປາພໍແລ້ວເນາະ.
หมากหุ่งไส้ หมากหุ่งไส้พี่น้อง
มันสิบ่หล่นบ่หั่น
ฮะ
สิบ่หล่นบ่
บ่หล่นบ่หล่นโอ้พอดีแซ่บนัว โอเคถือว่าแล้วเลยนะพี่น้องเนาะแล้วแล้วบัดนี้นี่นี่กินเลยลองชิมเบิ่งกันอันไหนบ่พอ ส้มนัวเผ็ดปลาทูจุกสังคำเลย ต้องซากปลาแดกเนาะพี่น้องเนาะ เป็นไง โอเค โอเค ผู้ชมนี่ถือว่าแล้วเลยเนาะ เรื่อง ใส่ถ้วยเลยบัดนี้นะ หน้าตาเป็นจังได๋พี่น้อง นี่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 ตามแบบธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะหมักถั่วหมักมันยังบ่ใส่เนาะต่างบักหุ่งสดพี่น้องใส่ปลาแดกกะปิเป็นนัวใส่แซ่บนี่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  เป็นจังได๋สีมือนี่ถ้าว่าผู้ใดอยากเบิ่งอยากเห็นแล้วก็ ฝากเข้าไปเบิ่งช่อง YouTube AB กลางผ่าลาหูเด้อพี่น้องเด้อ นี่นี่นี่เราเจอกันตอนกินพี่น้อง
นี่ทุกคนตอนนี้เฮากา นั่นเนาะตำบักหุ่ง นี่
เรื่องกินเลย
แล้วก็ตัวนี้สิเป็นผักกับอันนั้นเนาะ กับ ตำแจ่วนี่เนาะแล้วก็มี
แกงปลา
แกงปลา แกงปลาใส่หน่อไม้เนาะ ใส่ใจอ้ายในนาสิพาไปกินแกงหน่อไม้เนาะ
เอากินเลยพี่น้องมามาเด้อผู้ใดเข้ามาเบิ่งกินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
มาพี่น้องกินตำก่อน
แซ่บบ่นี่แหละ
สุดยอด
สีมือ
เอา เจียวใส่แจ๋วปลาแดกไหม
ใส่เกลือปลาแดกข้าวเหนียวจำเจียว กินตำบักหุ่งคักสุด
สุดยอดพี่น้อง เอาข้าวเหนียวกลับเนาะ
แกงปลาแกงหน่อไม้พี่น้อง ใส่ใจไอ้กังนาสิพาไปกินแกงหน่อไม้แกงหน่อไม้ใส่ปลาพี่น้อง
แกงปลาใส่หน่อไม้เนาะ เบิ่งพี่น้องทุกคน
ผักอันนี้เคยเห็นบ่ ผักนี้กินแซ่บนะพี่น้อง กินกับอันน่ะ ตำส้มเนาะ
ตัวนี้ส้มบ่
บ่ ลองชิมเบิ่งไหม แซ่บเด้ แซ่บแบบบ่ฮู้แนวสิเว้าเลย
จะนี่เลยเนาะ เอามือจับเอา ง่ายกว่า
ปลาแดกนี่เฮ็ดมาจากปลาทู ปลาแดกก็มาจากปลาทูพี่น้อง
ยอดเลย ตำบักหุ่ง มา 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 อ๋อ
ข้าวก็ฮ้อนๆ หานึ่งเดี๋ยวนี้พี่น้อง ยังอุ่นอยู่
กับข้าวเหนียว ข้าวเหนียวเนาะ โคตร คือแบบว่าแซ่บหลายเนาะ กับข้าวเหนียวใส่ตำบักหุ่ง
ฝีมือไผ
ฝีมือ AB กำพร้าลาหูเนาะ <laughs> แล้วก็อย่าลืมฝากไปกดติดตามในช่อง AB กำพร้าลาหูเนาะ เป็นรุ่นพี่รุ่นน้อง เป็นรุ่นพี่ของข้อยเองเนาะ
แซ่บ บรรยากาศเดิงๆ แต่ว่ามีความสวยงามพี่น้อง แถวนี้ อยู่เขตนอกเป็น ข้างหลังเป็นหนองปลาพี่น้อง
ฝั่งนู้นจะเป็นหนองปลาเนาะ แล้วก็ทางนี้ก็จะเป็นร้านซ่อมแปลงของพี่ AB กำพร้าเนาะ ปลาดุก ข้าวเหนียวกับบักหุ่งเนาะ
แซ่บพี่น้อง เผ็ดเลย
มา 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 ทุกคน กินตำบักหุ่งกับข้าวเหนียวเนาะ
โอกาสหน้าเฮาไปผจญภัยนำกันเนาะ เด้อ มื้อหน้าไปผจญภัย เอาชีวิตรอดอยู่ในป่า มื้อนั้นสิพาไปกัน สิไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะ
คือช่วงนี้บ่ได้เข้าป่า เหตุผลย้อนว่า ช่วงนี้เนาะ เฮากำลังแปลงบ้านเนาะ กำลังก่อบ้านอยู่ของที่อยู่ของเฮาเองเนาะ กำลังโบกซีมัง โบกมันอะ
แม่นแหละโบก
โบกฝาเนาะ ฝาบ้านเนาะ เอาไว้ถ้าเสร็จงานบ้านเมื่อไหร่แล้วก็จะเข้าป่าไปผจญภัยเนาะ
โอ้ แซ่บพี่น้อง อาหารเมืองบาง
หน่อบงอ่ะ
หน่อบาง
บักนาว
บักนาว อร่อย อร่อย อร่อยมากๆ
เมื่อกี้ผมเจ็บคอนะ ตอนนี้หายแล้ว กินมะนาว โอ้ สุดยอด คำสุดท้ายเนาะ แกงหน่อไม้ใส่ปลาดุก โอเคทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ <coughs> เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ ถ้าไผมักก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยเนาะ เพื่อบ่พลาดวิดีโอใหม่ๆ
อย่าลืม อย่าลืม อย่าลืมซ่องนี่เด้อเนอะ
แล้วก็อย่าลืมไปติดตามซ่อง ab กำพร้าลาหูเนาะ แล้วก็กดกระดิ่งในซ่อง amapkp channel เลยเนาะ บ๊ายบาย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะ ไปก่อนคลิปนี้ บาย